อนาคตไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญแต่มันถูกสร้างขึ้นจากสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน ถ้าอยากเห็นอนาคตของตัวเอง ก็ต้องดูว่าวันนี้เรากำลังคิดอะไรทำอะไร และมุ่งไปทางไหน ถ้าเราลงมือทำสิ่งดีๆสม่ำเสมออนาคตก็มีแนวโน้มจะดีขึ้น แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย หรือทำสิ่งที่ไม่พาเราไปข้างหน้าอนาคตก็อาจจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมมากนัก อนาคตองค์เรามักจะเป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน หากอยากรู้ว่าอนาคตของคุณจะเป็นอย่างไร ให้ลองพิจารณาสิ่งเหล่านี้ ในชีวิตตอนนี้ 1. นิสัยประจำวัน พฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆกลายเป็นนิสัย และนิสัยเหล่านี้ จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเรา เช่นถ้าคุณออกกำลังกายเป็นประจำคุณอาจมีสุขภาพที่ดีในอนาคต ถ้าคุณใช้เงินอย่างไม่มีวินัยคุณอาจมีปัญหาทางการเงินในอนาคตนิสัยประจำวันคือพฤติกรรมที่เราทำเป็นประจำทุกวันจนกลายเป็นอัตโนมัติ เช่นการตื่นเช้า ดื่มกาแฟออกกำลังกาย หรือเลื่อนโทรศัพท์ก่อนนอนนิสัยเหล่านี้ อาจเป็นนิสัย ที่ดีหรือไม่ดีก็ได้และสิ่งที่เราทำทุกวันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราวิธีสร้างนิสัยที่ดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เช่นถ้าอยากอ่านหนังสือเริ่มจากวันละ5 หน้า ทำให้สม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเร็วทำสิ่งเล็กๆแต่ทำทุกวันเชื่อมกับสิ่งที่ทำอยู่แล้ว เช่นหลังแปรงฟันตอนเช้าอ่านหนังสือ10 นาที ให้รางวัลตัวเอง เช่นถ้าทำได้7 วันติดให้ของขวัญเล็กๆกับตัวเองหลีกเลี่ยงสิ่งที่ขัดขวางนิสัยดีถ้าอยากนอนเร็วให้ปิดโทรศัพท์ก่อนนอนนิสัยประจำวันคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆและเป็นตัวกำหนดอนาคตของเราถ้าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มจากการสร้างนิสัยที่ดีแล้ว ทำมันให้เป็นประจำทุกวันอนาคตที่ดีขึ้นเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลง เล็กๆวันนี้ 2. วงโคจรของคุณ คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดคนระอบตัวมีอิทธิพลต่อแนวคิดและพฤติกรรมของเราอย่างมากถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดบวกและขยันคุณมัก จะได้รับพลังงานด้านดีถ้าคุณอยู่กับคนที่มองโลกแง่ลบ และขี้เกียจคุณอาจติดนิสัยเดียวกันวงโคจรของคุณหมายถึงกลุ่มคนที่คุณใช้เวลาร่วมด้วยบ่อยที่สุด เช่นครอบครัวเพื่อนร่วมงานเพื่อนสนิท หรือคนในสังคมรอบตัวซึ่งคนเหล่านี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อแนวคิดนิสัย และอนาคตของคุณมีคำกล่าวที่ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของ5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดหมายความว่าบุคคลที่อยู่รอบตัวคุณ น่าจะค่อยๆกำหนดวิธีคิดการกระทำและเส้นทางชีวิตของคุณไปโดยไม่รู้ตัวเหตุผลที่วงโคจรของคุณสำคัญเพราะเขาส่งผลต่อวิธีคิดของคุณ ถ้าคุณอยู่กับคนที่คิดบวกมีเป้าหมายคุณจะได้รับแรงบันดาลใจไปด้วยแต่ถ้าอยู่กับคนที่คิดลบมองโลกในแง่ร้ายคุณอาจซึมซับพลังลบมาโดยไม่รู้ตัวพวกเขามีอิทธิพลต่อนิสัยของคุณถ้าคุณอยู่กับคนที่ขยันคุณมักจะซึมซับความขยันแต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่ขี้เกียจคุณอาจเผลอใช้ชีวิตแบบไม่กระตือรือร้น พวกเขากำหนดมาตรฐานชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยู่กับคนที่มีเป้าหมายมีวินัยคุณจะมีแนวโน้มที่จะตั้งเป้า หมายให้ตัวเองสูงขึ้น แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่ไม่พยายามพัฒนาตัวเองคุณอาจรู้สึกว่าชีวิตแค่นี้ก็พอแล้วประเภทของคนในวงโคจรที่ควรมีคนที่คิดบวก คนที่ให้กำลังใจ และมองหาทางออกเสมอคนที่ขยันและมุ่งมั่น คนที่กระตือรือร้น และมีเป้าหมาย ในชีวิตคนที่ฉลาดและเปิดกว้างคนที่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้และช่วยให้คุณเติบโตคนที่ซื่อสัตย์และจริงใจคนที่สามารถให้คำแนะนำตรงไปตรงมาและไม่หลอกลวงวิธีเลือกวงโคจรของตัวเอง ประเมินคนรอบตัวลองสังเกตดูว่าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดส่งผลดีกับคุณหรือไม่ใช้เวลากับคนที่คุณอยากเป็นแบบเขา ถ้าอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จลองหาคนที่ประสบความสำเร็จ และเรียนรู้จากเขาหากลุ่มใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณเติบโตอาจเป็นการเข้าร่วมชมรมกลุ่มสังคมหรือคอร์สเรียนที่มีคนที่มีแนวคิดแบบเดียวกับคุณค่อยๆลดเวลาจากคนที่ส่งผลลบไม่จำเป็นต้องตัดขาดแค่ลดเวลากับพวกเขาลงแล้วไปใช้เวลากับคนที่ช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองมากขึ้นวงโคจรของคุณคือกลุ่มคนที่คุณใช้เวลาด้วยหย่อมากที่สุด และพวกเขาส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของคุณถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองให้เลือกอยู่กับคนที่ช่วยให้คุณเติบโตสนับสนุนคุณและมีแนวคิดที่ดีแล้วคุณจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเอง 3 วิธีที่คุณใช้เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าและใช้แล้วไม่สามารถย่อนอคืน ได้ถ้าคุณใช้เวลากับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองคุณจะก้าวหน้าถ้าคุณเสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระหรือพาดวันปาระการพลุ่งงอคุณอาจไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลลงเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชีวิตต่อเพระมันเป็นสิ่งเดียวที่ไม่สามารถชี้อกและบอมาได้ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนทุกคนมี 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากันแต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่าคุณใช้เวลานั้นอย่างไรวิธีที่คุณใช้เวลาในปัจจุบัน จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของคุณถ้าคุณใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพคุณจะพัฒนาและก้าวหน้า แต่ถ้าคุณปล่อยเวลาให้ผ่านไป โดยไม่เกิดประโยชน์คุณอาจพบว่าตัวเอง ยังอยู่ที่เดิมในอีกหลายปีข้างหน้าประเภทของการใช้เวลาการใช้เวลาอย่างมีคุณค่า ช่วยให้ชีวิตดีขึ้นการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือเรียนทักษะใหม่ ฝึกภาษาการดูแลสุขภาพออกกำลังกายนอนหลับ ให้เพียงพอกินอาหารที่ดีการทำงานที่มีเป้าหมายสร้างผลงานทำโปรเจกต์ลงทุนในอนาคตของตัวเองการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีใช้เวลากับครอบครัวเพื่อนคนที่ส่งเสริมกันการพักผ่อนอย่างมีคุณค่าทำกิจกรรมที่ช่วยให้คุณผ่อนคลายเช่นเดินเล่นฟังเพลงการไหน ใช้เวลาแบบเสียเปล่าทำให้ชีวิตติดอยู่ที่เดิมใช้เวลากับโซเชียลมีเดียมากเกินไปเล่นโทรศัพท์ดูคลิปไถ ฟีดแบบ ไม่มีเป้าหมายผัดวันประกันรู้ว่า ต้องทำอะไรแต่ไม่ลงมือทำดูซีรีส์หรือเล่นเกมทั้งวันผ่อนคลายได้แต่ต้องมีขอบเขต อยู่กับคนที่ฉุดรั้งคุณใช้เวลากับคนที่ไม่ช่วยให้คุณเติบโตทำอะไรแบบไม่มีเป้าหมายใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีทิศทางคุณกำลังใช้เวลาไปกับอะไรลองถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำตอนนี้กำลังพาฉันไปสู่เป้าหมายของฉันหรือเปล่าถ้าฉัน ใช้เวลาแบบนี้ทุกวันอนาคตของฉันจะเป็นยังไงฉันกำลังใช้เวลาไปกับ สิ่งที่สำคัญจริงๆหรือแค่ปล่อยให้เวลาผ่านไปวิธีบริหารเวลาให้คุ้มค่าตั้งเป้าหมายชัดเจนรู้ว่าคุณต้องการอะไร และใช้เวลาไปกับสิ่งที่นำไปสู่เป้าหมายจัดลำดับความสำคัญทำสิ่งที่สำคัญก่อนอย่าเสียเวลากับเรื่องเล็กๆน้อยๆใช้เทคนิคจัดการเวลาทำงาน 25 นาทีพัก 5 นาทีลดสิ่งที่ทำให้เสียเวลาจำกัดเวลาเล่นโซเชียลปิดการแจ้งเตือน ที่ไม่จำเป็นวางแผนล่วงหน้าเพื่อจัดการวันของคุณให้เวลากับสิ่งที่สำคัญจริงๆสุขภาพครอบครัวการเรียนรู้และความสุขคุณใช้เวลาไปกับอะไรวันนี้อนาคตของคุณ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเริ่มต้นจากการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ตั้งเป้าหมายจัดลำดับความสำคัญและลดสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเอง 4. วิธีที่คุณจัดการเงินการบริหารเงินในปัจจุบันนส ส่งผลต่อความมั่นคงทางการเงินในอนาคต ถ้าคุณออม และลงทุนอาย่างมีวินัยอนาคตคุณจะมีความมั่นคงถ้าคุณใช้จ่ายเกินตัวโดยไม่วางแผนอาจนำไปสู่ปัญหาหนี้สิน การจัดการเงินที่ดีไม่ได้หมายความว่าแค่หาเงินได้เยอะแต่หมายถึงการใช้จ่ายออมและลงทุนอย่างชาญฉลาดเพื่อให้เงินของคุณทำงานให้คุณ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้มากหรือน้อยวิธีที่คุณบริหารเงินในวันนี้จะเป็นตัวกำหนดความมั่นคงทางการเงินในอนาคตมีคำกล่าวที่ว่า ไม่สำคัญว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่สำคัญว่าคุณเก็บ และใช้เงินยังไง เพราะแม้จะมีรายได้สูง แต่ถ้าไม่มีวินัยทางการเงินก็อาจพบปัญหาทางการเงิน ได้หลักการจัดการเงินที่ดีใช้กฎ 50 30 20 บริหารรายได้ 50% ค่าใช้จ่ายจำเป็นค่าอาหารค่าเช่าบ้านค่าน้ำไฟค่าเดินทาง 30% ค่าใช้จ่ายเพื่อความสุขท่องเที่ยวกินข้าวนอกบ้านซื้อของที่ชอบ 20% ออม และลงทุนเงินออมฉุกเฉินลงทุนเพื่ออนาคตเก็บเงินเพื่อเป้าหมายหากสามารถลดสัดส่วนค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นและเพิ่มการออมลงทุนได้จะช่วยสร้างฐานะทางการเงินที่มั่นคงขึ้นแยกบัญชีให้ชัดเจนบัญชีค่าใช้จ่ายประจำใช้จ่ายรายเดือนเช่นค่าบ้านค่ารถค่าน้ำไฟบัญชีออมฉุกเฉินควรมีเงินสำรอง 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนบัญชีลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนเช่นกองทุนหุ้นอสังหาริมทรัพย์ชีบัญชีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสำหรับความสุขเช่นกินหรูเที่ยวหรือซื้อของที่อยากได้ทำไมต้องแยกบัญชีเพื่อควบคุมการใช้จ่ายและให้แน่ใจว่าคุณมีเงินพอสำหรับทุกด้านของชีวิตสร้างนิสัยออมเงินก่อนใช้จ่ายทุกครั้งที่ได้เงินเดือนหรือรายได้กันเงินออมออกก่อนไม่ใช่ใช้จ่ายก่อนออแล้ว เหลือเท่าไหร่ค่อยออมตั้งกฎง่ายๆเช่นออมเงิน 10-20% ทุกครั้งที่มีรายได้หยุดใช้จ่ายเกินตัวและรู้จักคำว่าพอ ถามตัวเองก่อนซื้อของว่าจำเป็นจริงๆไหมเลี่ยงการใช้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อเกินความสามารถในการจ่ายอย่าซื้อของตามอารมณ์ หรือเพราะโฆษณาชวนเชื่อลงทุนให้เงินทำงานการออมอย่างเดียวอาจไม่พอต้องงอลงทุน เพื่อให้เงินงอกเงยเช่นกองทุนรวมลงทุนง่ายความเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นศึกษาดีๆอาจสร้างผลตอบแทนสูงอสังหาริมทรัพย์ซื้อปล่อยเช่าหรือเก่งงอกำไรสร้างรายได้เสริมขายของทำธุรกิจออนไลน์หรือเรียนทักษะใหม่ๆการลงทุนต้องศึกษาให้ดีก่อนและอย่าลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงในการจัดการเงินไม่มีการ ออมใช้เงินเดือนชนเดือนไม่มีเงินสำรองเป็นหนี้เกินตัวผ่อนของหรูซื้อรถแพงหรือใช้บัตรเครดิต เกินความจำเป็นไม่วางแผนการใช้จ่ายใช้เงินตามอารมณ์ไม่มีการติดตามรายรับรายจ่ายไม่ศึกษาเรื่องการเงินไม่สนใจเรื่องออมลงทุนและวางแผนเกษียณการจัดการเงินที่ดีเริ่มจากใช้จ่ายอย่างมีสติออมก่อน ใช้ลงทุนให้เงินงอกเงยและไม่สร้างหนี้เกินตัวถ้าคุณบริหารเงินดีในวันนี้อนาคตคุณจะมีอิสระทางการเงินไม่ต้องกังวลเรื่องเงินและสามารถใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้ 5. ทัศนคติและวิธีคิดคอวามอคิดของงอคุณสงอผลต่อการตัดสินใจ และพฤติกรรมถ้าคุณมองโลก ในแง่ดี และเปิดรับการเรียนรู้คุณจะมีโอกาสสอบประสบความสำเร็จถ้าคุณมองโลกแง่ร้ายยอและไม่กะล้านงือมือทำคุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆทัศนคติ และวิธีคิดเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดพฤติกรรมการตัดสินใจและอนาคตขององค์เราคนที่มีทัศนคติที่ดี และวิธีคิดที่ถูกก็ต้องงอมัก จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและมีความสุขมากกว่าคนที่มองโลกในแง่ลบมีคำกล่าวว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิต ซึ่งหมายความว่าถ้าเราปรับมุมมองต่อโลก และวิธีคิดของเราเราจะสามารถควบคุมชีวิตของเราได้ดีขึ้น วิธีพัฒนาทัศนคติ และวิธีคิดให้ดีขึ้นฝึกมองโลกในแง่บวกหาแง่ดี จากทุกสถานการณ์แม้ในเรื่องที่ยากลำบากเชื่อมั่นว่าทุกอย่างพัฒนาได้อย่าจำกัดตัวเองลองฝึกทักษะใหม่ๆ และก้าวข้ามขีดจำกัด รับผิดชอบชีวิตตัวเองหยุดโทษโชคชะตาและเริ่มลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่กับคนที่มีพลังบวกเลือกคบหาคนที่ช่วยให้คุณเติบโตและมองโลกในแง่ดี เรียนรู้จากความล้มเหลวทุกความผิดพลาดเป็นบทเรียนที่ช่วยให้คุณเก่งขึ้นฝึกขอบคุณและพอใจในปัจจุบันการรู้สึกขอบคุณช่วยให้คุณมีความสุขและไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไปทัศนคติ และวิธีคิดเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของเราถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองพัฒนาได้มองโลกในแง่ดี และรับผิดชอบชีวิตตัวเองคุณจะสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต 6. สุขภาพกายและใจของคุณร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงเป็นพื้นฐานของชีวิตที่ดีถ้าคุณดูแลสุขภาพกินอาหารดีออกกำลังกายและพักผ่อนเพียงพอคุณจะมีพลังในการทำสิ่งต่างๆถ้าคุณละเลยสุขภาพและสะสมความเครียดอาจส่งผลให้เกิดโรคภัยในอนาคตสุขภาพกายและสุขภาพใจเป็นสองสิ่งที่เชื่อมโยงกันโดยตรงถ้าร่างกายแข็งแรงจิตใจก็มักจะดีและถ้าจิตใจสงบสุขร่างกายก็มักจะสมดุลการดูแลทั้งสองด้าน จึงสำคัญมาก เพราะมันส่งผลต่อพลังงานความคิดและคุณภาพชีวิตโดยรวมสุขภาพกายสุขภาพกายที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่ไม่มีโรคแต่หมายถึงร่างกายที่แข็ง งอแรงมีพลังและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งขึ้นอยู่กับ3ปัจจัยหลักอาหารที่ดีต่อสุขภาพกินอาหาร ที่มีประโยชน์ เช่นผักผลไม้โปรตีนดีไขมันดีลดของหวานของทอดอาหารแปรรูป และน้ำตาลดื่มน้ำให้เพียงพอ วันละ 2-3 ลิตรการออกกำลังกายสม่ำเสมอควรออกกำลังกายอย่างน้อย 150 นาที สัปดาห์ เดินวิ่งว่ายน้ำเวทเทรนนิ่งการออกกำลังกาย ช่วยให้หัวใจแข็งแรงเพิ่มพลังงาน และลดความเครียด ไม่จำเป็นต้องหนักมากแต่ควรทำสม่ำเสมอการพักผ่อนและการนอนหลับควรนอนวันละ 6-8 ชั่วโมงนอน ให้เป็นเวลาหลีกเลี่ยงการเล่นมือถือก่อนนอนการ พักผ่อนที่ดีช่วยให้ร่างกายฟื้นตัว และลดความเสี่ยงของโรคต่างๆสุขภาพใจสุขภาพใจที่ดีหมายถึงความสงบความสุข และความสามารถในการจัดการกับความเครียดได้ดีซึ่งเกี่ยวข้องกับความคิดอารมณ์ และสภาพแวดล้อมรอบตัวการจัดการความเครียดหาวิธีผ่อนคลายเช่นอ่านหนังสือฟังเพลงเล่นกีฬาฝึกหายใจลึกๆและทำสมาธิเพื่อให้ใจสงบหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เครียดโดยไม่จำเป็นเช่นข่าวลบๆหรือคนที่ส่งผลเสียต่ออารมณ์การมีทัศนคติที่ดีฝึกมองโลก ในแง่ดีแม้ ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่าคิดมากกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้อยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น นอแทนที่จะกังวลถึงอนาคตหรือจมอยู่กับอดีตการสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีอยู่กับคนที่ให้พลังบวก สนับสนุนการพูดคุย และแชร์ความรู้สึกกับคนที่ไว้ใจได้หลีกเลี่ยงคนที่ทำให้รู้สึกแย่หรือลดคุณค่าของตัวเองสุขภาพกายและสุขภาพใจเป็นหลักฐานสำคัญของชีวิตถ้าคุณดูแลทั้งสองด้านให้สมดุลคุณจะมีพลังงานที่ดีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายในแต่ละวัน 7 เป้าหมายและแผนที่คุณกำลังเดินตามถ้าคุณมีเป้าหมาย และลงมือทำคุณมีโอกาสไปถึงสิ่งที่ต้องการถ้าคุณเดินไปโดยไม่มีทิศทางอนาคตคุณอาจเป็นไปตามโชคชะตาถ้าคุณตั้งเป้าหมายวางแผนและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอคุณสามารถกำหนดอนาคตของตัวเองได้เป้าหมายเป็นสิ่งที่กำหนดทิศทางของชีวิตถ้าคุณไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณอาจใช้ชีวิตไปวันๆโดยไม่มีจุดหมายแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่แน่นอน คุณจะรู้ว่า ต้องทำอะไรในแต่ละวันเพื่อให้เข้าใกล้มันมากขึ้น ถ้าคุณไม่กำหนดเส้นทางของตัวเองคุณอาจต้องใช้ชีวิตตามแผนของคนอื่นแผนที่คุณกำลังเดิน นอตามวางแผนเป็นขั้นตอนเป้าหมายใหญ่ อาจดูไกลและท้าทาย แต่ถ้าคุณแบ่งมันเป็นขั้นตอนเล็กๆ คุณจะสามารถทำมันได้ง่ายขึ้นจัดลำดับความสำคัญ ไม่ใช่ทุกอย่างสำคัญเท่ากัน คุณต้องเลือกสิ่งที่ส่งผลต่อเป้าหมายมากที่สุด ใช้หลัก 80 20 rule 20% ของสิ่งที่คุณทำจะให้ผลลัพธ์ 80% ลงมือทำและปรับปรุงตลอดเวลาอย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆแล้ว ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆติดตามความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ทบทวนว่าคุณทำอะไรไปแล้วว่าและต้องปรับอะไรบ้างยืดหยุ่น และปรับเปลี่ยน ถ้ามีอุปสรรคให้ปรับแผนไม่ใช่เลิกทำวิธีทำให้เป้าหมายสำเร็จเขียนเป้าหมายลงกระดาษทำให้เห็นภาพชัดขึ้นทำให้เป็นนิสัยสิ่งเล็กๆที่ทำทุกวันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ใหญ่ติดตาม และปรับปรุง ถ้ามีปัญหาให้เปลี่ยนวิธีไม่ใช่เปลี่ยนเป้าหมายหาแรงบันดาลใจฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือหรืออยู่กับคนที่มีเป้าหมายคล้ายกันอย่า ลัวล้มเหลวทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่จะทำให้คุณแกร่งขึ้นเป้าหมายที่ชัดเจน แผนที่ดี การลงมือทำสม่ำเสมอความสำเร็จ ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ใช่วางแผนให้ดีและทำมันทุกวัน คุณจะเข้าใกล้ความฝันของตัวเองไปเรื่อยๆ อนาคตของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ลองสังเกต7สิ่งนี้ ในชีวิตคุณแล้ว ถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้กำลังพาฉันไปสู่อนาคตที่ฉันต้องการหรือเปล่า